เออ
อืม
ระวังตาเด้อ
อ่า
อืม
อืม
อ้าปาก
อืม
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายัทุกผู้ทุกคนชาวไทยอีสานอินดี้นะฮะ
สวัสดีคร บ แมนครับผม
มื้อนี้พวกเราก็จะพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศ
แมน
มากินอันนี้เขาเอิ้นอิหยังวะ
ซุ่นข้าวปั้วเฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่
ซั่วข้าวปุ้นเขาเอิ้นซั่ว
เฮ้ย
เออ
ข้าวปุ้นปะ
แม่นแล้ว
แมนเออซั่วข้าวปุ้น
เออ
ซั่วข้าวปุ้นหรือเขาเอิ้นถ้าคนแถวกรุงเทพเขาจะเรียกว่ายำขนมจีน
อืม
แมนครับผม
เออมาเด้อ
เออ เขาเจ้าขี้เขาเจ้ากินน้ำไหมเนี่ยเขาเจ้าขี้พาเนี่ย
เขาเจ้าอยากกินน้ำห้อง โอ้มื้อนี้ขนมจีนยั่วๆเลย
ให้พี่น้องมา
บ่แล้วก็กินรส
แมนอืม
อันนี้ อันนี้บ่แม่นหมูย่อได้เนี่ย
อิหยังสัน
อันนี้หมาย่อ ไป
อันนี้มันแมนแคบหมูนี่เนี่ย
แคบหมา อืม อืม
หืม
เดี๋ยวแรงกลัว
เฮ้ย อิหยังก่อน
แตงกลัว
แรงกลัว
อ๋อแตงกลัว ข่อยจิกลัวเรา <laughs> บ่ได้แตงกลัวข่อยก็กลัวแหละตอนนี้ เอามากินแซ่บๆกินได้พี่น้อง
แต่แม่งไอ้นี่ปลาทูนะ
แม่น
ตัวแบบไง
อืมคือตอนไงเนาะ
อืม เขาว่าถ้าอยากกินแซ่บๆต้องกินข้าวปม
แม่น
ๆเนี่ย
อืมครับพี่น้อง
โอ้เข้าปากได้ปะเนี่ย เออ
อืม
อืม
ทำยังไง
อืม
กูได้เฮ็ดมาเนี่ย
มาหาเห็ด
เอาเหรอเอา ไปซื้อมาเดี๋ยว
เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็น
อืม
มาเนี่ย
มาแม่
มาแม่
อยู่บ่ไม่กินเขา
ผักสะเดา แต่ถ้าเราเจอคุณ
นี่หยังมันบ่แม่นจังซั่นเด้เมื่อกี้
เอาเหรอ เอาไหมสัน
โอ้ยปกติอยากหากเอามาแต่ข่อยสิหากให้เนี่ยเอาบ่กินบ่นี่ คนบ้าอีหยังอยากหาก
เออ
ก็พากันขี้เดียดหากกับของอยากหาก
เออ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเนี่ย
ญาติหลายเนาะเจ้าเนาะ เห็นไปก็เอิ้นแต่พี่น้องพี่น้อง
อืมผักผัก ผัก
ฮะ
ผัก
เอา ฮักกันว่า
มาถึงอันนี้ผัก
อ๋อ หมูแล้วก็มายุ่งเสียบดนเนาะ
กากหมูเนาะ ฟังเสียง
อือหือ
อืมเนี่ย
แบบดีว่ะ
อืม อืม
อืมกรอบ
ตากล้องตากล้องกินอะไรอื้อ
แล้วให้ตากล้องแน่
อ๋อป่อนตะกล้องไปแล้ว ให้ตะกล้องกิน
เดี๋ยวใกล้คลิปไปแล้วเขาเดี๋ยวจะคืออันนี้ให้ตากล้องกินชุดนึง
แต่ว่าแปลกว่ะ เอ้ผักสะเดาอยู่นี่บกคมให้หวานออกหวานๆจังหน่อย
เหรอ
เอาอีกเรื่องจริงเพื่อจะจะชิมลองชิมบ้าง
อืม
ยังไม่ตัวอะไร
เลอะหน้าเลอะตามัน
เอ้า เฮ้ยตัวอย่างลองชิมมึงเหรอ ผักสะเดาหวานอย่าง
อืม ชอบไหม
อือหือ อืมไม่ได้กินแบบนี้มาดนเลยเด้
บ่
อืมตัว
กินลาบตุ้นเมื่อไหร่หมู่บ้าน
แม่
ไม่ได้กินมาโดนแต่กินลาบตุ้นน่ะกินหมู่บ้าน
แม่ อืม เนื้อปลาทูผู้ใดมาปลาทูโอ้ตาย
อืม เบิ่ง
เสียบครับว่า
ทำตาเหี่ยวทำตาสวด
คำตาเหลือก
เออระวังตาเด้อ
อ่า
อืม
เดี๋ยวกินไม่ต้องเสียบได้
อืม
สงสัยว่าได้กินข้าวเช้า
บ่แม่น สมโพธิเด็กเราอ้วน
อืม เขาเอิ่นหุ่นกำลังหุ่นอาเซีย
เศร้าเด้อครับพี่น้องอย่าไปหาลดความอ้วนมันเถอะคันกินแสบปานเนี่ย ปล่อยไปยังลดกันลดมันเถอะเฮากินแสบปานเนี่ย
เออ
โอ้ย
เลือกกินข้าวแสบดีกว่า
นั่งจังซี่ดอกปวดขา
ที่บอกเจ้าแต่โดนแล้ว เขาก็เลยปล่อยให้เจ้าไปจังสันก่อน
อืมแบบแบบ
ส่วนมากคนสลาดเขาจังสิคิดได้
อ๋อ
เออ
ปกติจะมีแต่คนได้ต้มกัน อันนี้ต้มผัดไข่ ไข่ต้ม
ว่าจะกินแสบๆเลยแสบเลยแสบเลย เว้ย คอยกระตกใจน้ำเจ้า
มันแม่นเห็นอยู่ในป่าเนี่ยมื้อคืนกูแล่นหนีบ่คิดชีวิตเลย
งูจงอางตัวสามีเนาะเออฟังงูจงอางตัวสามีแบบใหญ่ๆเลย
เออ
กับเจ๊ที่ผมยามมาพร้อมกันปุ๊บเจ้าจะแลนนี้อย่าง
ไอ้ถีบเจเที่ยวก่อนนะก่อนจะแล่นหนี ก่อนจะแล่นหนีงูถีบเจเที่ยวก่อนนะ
โอ้ตาย ไปหาบอกให้เรา เราออกเสียงงาม มองได้แล้วงาม
มาแม่
นั่นน่ะ
บ่ยิ้มแล้วค่อยสิ
ผู้เรื่องคนแห้งเหล่า
มา
อืม
เป็นจังไงบอกแล้วอย่ากินกับเรา
เนี่ยมื้อแลงหาวดองๆเนี่ยมื้อคืน เนี่ยมื้อเช้ามา มาโชว์หน้ารอเหลาให้เบิ่นเบิ่งเด้อ
เอาผักกระเดาผักกระเดาหวานมันอยู่นี่ไหม
แปด ยืมแน่ในคอน่ะกำลังขัดเลย
ครับยัง
อืมแซ่บดีว่ะ ไปเอามาอีกไป
อืม
แต่ว่าจะจ่ายเงินเด้อ
อืม ฟังจากเสียง กากหมูเอ้ยไม่ไม่เขาเอิ้นหยังครับหมู ไม่ต้องกินยอมก็ได้เด้อกินครับไม่ไงก็ได้ดอก
เออเฮ้ยหลังกล่องน้ำส้มคือกินคำย้ำยอมนะ
ให้กินอยู่ผู้เดียว
โอ้ยบีบหานิ้วเลย
หามือ
เฮ้ยคือเราจะชิมเลย
อืม โอ้ โอ้เบิ่ง
อืม
ตาไผตาไผก็ลบเด้อ
เออ
อืม
ปานไหนยังเหรอที่แยกเจซิวเอาซ่อนไปเด้อมันมา
เออ
พากันเอาซ่อนมากินเด้อมันมาตักกินข้าวไม่น้อยเอามาหอดคนแรกแล้วมือยุ่มยุ่มยุ่มเอา
เอา
สอนมาทันใจ
แมน
สมัยโบราณเขาเจ้าบ่มีซ้อนเด้ล่ะ
นี่
ถ้ากินข้าวเจ้าเขาเจ้าก็กินเอาเลยอ่ะกินข้าว
แมนบ่
อืม
มันเป็นปากบ่ เดี๋ยวบ้านใส่ปากกินเลย
เว้ยลงไปเล่นในน้ำ
แล้วก็เอาแควยำมาเนี่ย
แดงเอ้ย
ลงไปเล่นในน้ำ
มาเรียกปากมันแน่นี่แดง
อืม
โอ้กินข้าวโปมหลาย
ไม่มันจังสิเหมือนก่อนเขา
อ๋อ
ถ้าเขากินคำยอมเขาก็เจ็บเปรียบเขาตัว
เจ้าซิมเบิงจะให้เขาตัวได้แซ่บ อีหลี
กุหลาบสวยย่อมมีหนาม
กระเทยงามก็มีหนวด
อืม
ยะ
อีกสักพักก็เป็นพระเยซูตัวแรกแล้วนะตัวแรกสองเลย
เอียง
ปวด
นี่ได้บอกม่วงอุ้ย คือมาบอกเขาวะ
เดี๋ยวไอ้บักม่วง
เดี๋ยวว่าไงนี่
เนาะผมจะจ่ายเอามาให้
เดี๋ยวมาจะต้นมันตัว
มองจังไดเขียวอือลืออยู่
บ่แม่นต้นมัน
ต้นบักม่วง
ต้นบักม่วง
มองอยู่ไสเขียวอือลืออยู่น่ะ
เอาไปกินโลด
นี่พี่เกลือวะ
โอ้ยเนาะ
บ่ พู้นเด้น้ำ
มีแต่พริกไอ้เกลือบ่มีพริกเต็มเลย
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ตอนตีสองก็อย่าลุกขึ้นมากิน <laughs> ซั่วข้าวปุ้น
เออ แม่น
แซ่บอ่ะ
แซ่บแซ่บอีบ่บอกว่าแซ่บอีบ่ได้
แต่ก็เริ่มเริ่มจะเผ็ดได้ง่ายแล้วล่ะ
ว้าวบ่คือเขาใส่พริกมันก็เผ็ดแล้วเนาะ
อืม
โอ้
อืม
ขอยละย่องคำเว้าเจ้าอีวะ
ฮะ
อือหือ
กิน กินให้หมดนี่เด้ออืม
อืม
เฮ้ยสิหักวะ
อื้อหือ
อันนี้อันนี้
เอา
อันนี้พระเอกกินเด้อพี่น้อง เออไปไป
<laughs> เจ้าอย่าไปหาบอกบ่ได้เด้อว่าเจ้าสิลดหุ่นเด้อเจ้าจะกินปานนี้เด้อนี่นี่เจ้า
นี่ผักนี่ไฟเบอร์
อืมแซ่บเลยวะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนางเอกเขากิน
อืม
เบิ่งเขากินไหม
มันสิมันสิมันสิหาดเสีย
เบิ่งนางเอกเขากิน
อื
มันสิหาดเสียกินครับ
ม เอ้ย
เบิ่งเขากินแบบที่เนี่ย เขากินเขาบ่ต้องรักษาภาพพจน์พี่น้อง
แม่น เขาบ่มีเขาบ่มีให้รักษาแล้ว เอาบอกอีกดิ ตั้งแต่กินมานี่คันเจ้าที่เขาบอกครับว่าบาปพดมันบ่มีแล้ว โอ้ ลองอันนี้มันรู้สึกว่านี่
ว่ามึง
เอา อือหืออือหืออือหือ
เบิ่ง เบิ่งสิป้อน
ก่อนจะซิว
อ้าปาก
อย่าให้เขาตัวได้
อ้าปาก
โอ้ว้า
อย่าให้
อ้าปาก
ว้าเดี๋ยวเขากินเองอะ
โอ้ โหอ้าปาก
อืม เบิ่งนางเอกเลย
นึกอีกหาอย่างนั้นปักพริกนิดหนวด โอ้ยอิ่มเลยเนี่ยมันนี่กินมาสูแบบที่นี่ไอ้ไอ้ก็กินสามคำไอ้คืออิ่มป่ะ
เออ เจ้าสาบานมั้
ไอ้กินสามสี่คำหนึ่ง
พี่น้อง ลีเบิงเด้อลีเบิง
เออ
เบิงจบแล้วก็ลีเบิงไม่มาสามคำมีลีปะ
เออ
สามสี่คำไหมอิ่มไหม เริ่มเผ็ดนิดหน่อยอุ้ยปลาทูแซ่บอ่ะ
กินตอนนี้ ขี้ตอนไหน
กินตอนนี้อีกห้านาทีสูตรห้านาทีแล้วเนี่ย
เออ อืม อร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยเลย
รอติดตามผลงานพวกเขานำเรื่องพี่น้องเดี๋ยวพวกเขาจะมี
เฮ้ยพวกคลิปตลกฮ่าอืม
นี่นี่ให้เบิ่งอีก
เรื่อยๆเรื่อยๆ
มื้อนี้กับปอมหาจะถือเจ๊คิ้วคมขืนอีกได้มั้ยเนี่ย
แมน
ภาคต่อเป็นภาคสามแล้ว
ฝากผลงานน้ำเด้อพี่น้อง
อืม
กดไลค์กดแชร์
อืม
เป็นกำลังใจให้ส่งดวงส่งดาวมาเด้อ
เออ
คนละดวงสองดวง
แมน
อืมเอามา
เอาพี่น้องเอา
มาเฮาขอปิดคลิปปาก ผลงานเฮาเอ้ยอย่าลืมซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยไป
เออแมน
แม่นมวนมวน
ซิงเกิลใหม่ผมเพิ่งปล่อยไปนะครับ
ครับผม
เพลงยังรักเธอนะครับตั้มณัฐกฤตนะครับ
เพลงวัยรุ่นครับ
เขาไปติดตามได้เลย
ช่อง
อ่าช่อง พี โอ Music นะครับพิมพ์เข้าไปเลยยังรักเธอตั้มณัฐกฤตไม่กันจะคืนเลย
แม่งครับผม
เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อพวกเขากะอำลาพระจากเดี๋ยว
แม่งครับผม
คลิปหน้าพวกเขาเฮ็ดอิหยังก็รอติดตามกันนะครับ
ถ้าเฮาบ่ฟ้าวปิดไปเลยดอกนางเอกสกิดแล้วมันสิเบิดกองกูแล้วสู้ซะ <laughs> กูสิฟ้าวยุ่มกินเลยนะกูอายกล่องนะ
โอเคสำหรับมื้อนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ฉันนั้นก็รู้ว่าฉันไม่มีอะไรสู้เขา แต่อยากให้เธอเข้าใจไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะรักและดีกับเธอเสมอ ถึงแม้ว่าเธอไม่ยอมรับมาแต่ฉันต้องการให้รู้ว่าฉันจะรักเธอ มีให้เสมอแม้เธอจะให้ใคร แต่ถ้าวันไหนเขาทำให้ช้ำและต้องเสียใจ ถ้าเธอนั้นไม่มีใครฉันยังรักเธอ